สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับตอนนี้เรายังอยู่ในงาน
สวัสดีครับ
COMPUTEX TAIPEI 2012 กันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีนัดหลายบูธอยู่เหมือนกัน
ครับผม หลายหลายเจ้าเลยทีเดียว
ใช่ เดี๋ยวต้องมาดูว่าข้างในงานจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม ไป
ครับ
ตามเส้นน้ำเงินไปเลย
มากันที่บูธของ ECS กันบ้างนะครับ ECS ปีนี้จัดเต็มจริงๆครับ
ใช่แล้วครับ จัดเต็มครับ
ด้วยบูธขนาดใหญ่โตนะฮะ แล้วก็มี
มโหฬารเลยทีเดียว
โทนสไตล์สีแดงดำ
ครับผม
มีมังกรอยู่ด้านบนด้วยนะครับ
ใช่
ECS ปีนี้นอกจากตัว Motherboard ที่เป็น Golden Series
ครับ
ที่เด่นของเขาแล้วนะฮะยังมีอะไรอีกคุณนัท
ครับ All in one PC ครับ
All in PC ที่แบบสามารถ
ถอดออกมาได้ ประกอบได้ เปลี่ยนแรมได้
เปลี่ยน ซี พี ยูเปลี่ยนแรมได้
ซี พี ยูได้
เปลี่ยนฮาร์ดไดรฟ์ได้เปลี่ยนการ์ดจอได้
โอ้ ปกตินี่ All in one PC นี่จะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะ
เปลี่ยนยาก คือเปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนยากมาก
ใช่
อันนี้เขาทำให้มันเปลี่ยนง่ายๆเลย
ใช่ ถอดออกมาง่าย ใส่เข้าไปง่าย
ดึงปุ๊บใส่ปุ๊บง่ายๆ
โอ้
รวมถึงนะครับเขามี Ultrabook ด้วยนะฮะ
Ultrabook ด้วย
ซึ่งแปลกมากนะครับสำหรับ ECS ซึ่งมีการทำโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบ
ครับ
slim
ใช่
โอ้โห
ปกติในบ้านเราเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยจะคุ้นหูกันเฉพาะว่ามัน motherboard ใช่
อ่า เป็น motherboard ของ ECS นะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี non-stop
ครับ
non-stop นี่คือยังไง ไม่หยุด
เป็นยังไงครับ
ไม่หยุดก็คือการ test ที่ไม่หยุดนั่นเองนะครับหรือเป็น
test
non test
ครับ
อ่า non test เนี่ยเขามีห้องเป็น lab นะครับเป็น
ครับ
hard test นะครับซึ่งอุณหภูมิในห้องเนี่ยสูงมาก
ฮะ ครับ
นะครับ ผมเดินเข้าไปแล้ว แตกเลยทีเดียว
เหงื่อใช่ไหมฮะโอเค
เหงื่อแตกเอาอย่างอื่นไม่แตก
ผมเริ่มเป็นห่วงจริงๆ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันแบบ
<laughs> ผมว่าบูธนี้เนี่ยผมคำผมเกือบแตกหลายทีละนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันแบบ
โอเค
ชัดๆเลยดีกว่า
ไปเลยครับ ไป
ไปดูเมนบอร์ดนะ
อ่า
เมนบอร์ดนะ
โอเคครับ
ไม่
ครับและด้านหลังผมตอนนี้นะครับก็เป็นตัวของ เอ โอ ของทาง ECS เขานะครับ ซึ่งก็คัดมาไม่แพ้กับเมนบอร์ดเหมือนกันเลยนะครับอืมครับมาในส่วนของ Ultrabook กันบ้างนะครับ เอาเฮ้ย ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปห้อง test เลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ในห้อง test ของทาง ECS เขานะฮะซึ่งอากาศนี่ร้อนเลยทีเดียวนะฮะร้อนเหงื่อแตกแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะอยู่ที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เมนบอร์ดก็ยัง test อยู่อย่างปกตินะครับเรายัง run ทำงานอยู่ได้อย่างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ร้อนมากในนี้ ร้อนจริงๆ
ผมว่านะคุณฟุกน่าจะติดอยู่ในซอกหลืบนี้อีกนานแน่ๆเลย เดี๋ยวผมพาไปเพื่อนๆไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า อะไรของเขาไม่รู้กว่าจะออกจากซอกได้ออกมาลักษณะจะผอมแล้วเนี่ย วันนี้ครับผมเดินมาที่บูธ MSI ครับ คุณฟุกครับ ติดอยู่กับอีกบูธหนึ่ง สงสัยท่าทางจะแย่ งานการไม่ทำแล้วเจอของดีไปตรง ECS เนี่ยเอ้ยอ้าว
เฮ้ย
ทำไมครับ
กว่าจะฝ่าซอกอะไรออกมาได้นะฮะ
ซอกอะไรครับ
ซอกคนฝูงชนนะฮะโอ้โห
อ๋อฝูงชนนะ
บูธนั้นแน่นจริงนะคนแน่นหนึบหนับเลยทีเดียวแทบแย่เลยครับเนี่ยอันนี้ก็อยู่หน้าบูธของ
อ่า ครับ ครับผม MSI ครับ
MSI นะครับเดี๋ยวยังไง
ครับ
จะเข้าไปคุยกับข้างในเลยดีกว่าไหม
ครับไปกันเลยดีกว่า
ตามมาเลยครับ
แม้มาถึงก็นะ
ทำงานทำการเลยทีเดียวเลยเลยเลย
เออนี่ขยันแหมเอาหน้าจังเลยแต่หน้าหน้ากล้องเนี่ย
MSI ปีนี้จัดหนักจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Thunderbolt นะฮะตัว
อ่า
Lighting Series ของการ์ดจอ
ครับ
รวมถึงตัวของการ์ดจอแยกสำหรับโน้ตบุ๊กเขา
โอ้เนี่ยอันนี้ผมชอบมากเลย
นะเพิ่มประสิทธิภาพแบบโน้ตบุ๊กได้ด้วยเจ๋งมากเลย Thunderbolt เนี่ยนะฮะเดี๋ยวสงสัยเราคงต้อง
เจ๋งอ่ะ ใช่ ครับผม
มองมองหาพิตตี้ไม่เจอเลยอ่ะบูธนี้
พิตตี้ไม่มีครับ
ทำไมฮะ
มีไอรอนมาช่วยครับ
ไอรอนแมน
ไอรอนดาซินวาไอรอนแมนครับ ผมว่านะ
ครับ
บูธมันเยอะมาก
เออ
ถ้าเรามากระจุกกันอยู่ตรงเนี้ยแฟนๆจะไม่ได้เห็นกัน
ใช่ เดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนแผนดีกว่า
ผมว่าเราต้องแยกกันตั้งแต่ตรงนี้ แยกกันเลย
ครับ เดี๋ยวผมไปทางโน้นคุณมาทางนี้
คุณ อ่า โอเคไป
โอเค ไปกันครับ
แล้วจะชนกันทำไมคุณก็ไปทางนู้นผมก็ต้องไปทางนี้เออ
ผมไปทางนู้นแล้วกันคุณไปทางนี้ โอเค ไปครับ หลังจากที่เราแยกคุณนัทแล้วนะครับ เรามาดูที่บูธของ Cooler Master กันหน่อยดีกว่าครับ ว่าปีนี้มีอะไรเด็ดๆมาโชว์กันบ้างนะครับ ตามมากันเลยครับ ภายในบูธของ Cooler Master ปีนี้นะครับ คุณซาชาเทคนิคของทาง Cooler Master เนี่ยก็ได้บอกกับเราว่าปีนี้ Cooler Master ได้จัดเอาเคสไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่มาชนกันอย่างมากมายเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวของ เอช ที พี ซี Case กันหน่อยดีกว่าครับ ในรุ่น Elite ตัวนี้นะครับ ก็จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัวของการใส่กราฟิกการ์ดในระดับที่เป็น Full Size ได้เลยครับ เรียกได้ว่าการ์ดใหญ่ๆใส่ได้อย่างสบายๆครับ คงจะเหมาะคนที่ต้องการอะไรที่มันเล็กๆ แต่ว่าความแรงนี่ยังเต็มที่อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาต่อกันที่ตัวของ Quiet Series กันบ้างนะครับ Quiet ก็บอกอยู่แล้วว่ามันเงียบนะฮะ Cooler Master ทำเคสแบบเงียบๆออกมาให้เราได้ดูกันนะครับ ซึ่งตัว Quiet Series เนี่ยก็จะมีการบุโฟมแบบนี้นะครับ เพื่อทำให้มัน absorb เสียงต่างๆที่เกิดขึ้นภายในตัวเคสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของพัดลม ซี พี ยู พัดลมของกราฟิกการ์ดนะครับ ซึ่งก็คงจะถูกใจคนที่ชอบอะไรเงียบๆนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นในรุ่นของ HUF Series นะครับ ก็คงจะถูกใจกับสาวกของ HUF ในบ้านเราพอสมควรนะครับ HUF New Series ตัวนี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่เหมาะกับทางคนที่ชอบการใส่กราฟิกการ์ดมากๆนะครับ รวมถึงมีช่องสำหรับการเก็บสาย power supply ด้วยนะครับ ไม่ให้มันเกะกะด้วย มาดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ กับ COSMOS ทู นะฮะ หลายคนคงจะเคยเห็น COSMOS ทู ในเวอร์ชันที่เป็นสีดำและสีขาวนะครับ สำหรับตัวนี้ใน COMPUTEX TAIPEI เนี่ย Cooler Master ในโอกาสที่เขาครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ได้ทำตัว COSMOS ทู Blue Edition นะครับ อย่างที่เห็นนี่สีฟ้าสดเลยทีเดียวฮะ แล้วก็ยังเป็น Limited Edition อีกด้วยครับหลังจากนั้นเราคุยกับซาชาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Cooler Master ก็ไม่ได้มีเพียงแต่เคสของ PC เท่านั้น ยังมีเคสของ iPhone แล้วก็ iPad ด้วยนะครับ ก็คงจะตอบโจทย์กับตัวตลาดของบ้านเราอย่างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันบูธอื่นกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยครับ
โอ้โห งานใหญ่มากครับ บูธนี้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลย ผมแอบหนีคนพวกมา ปล่อยให้เขาปล่อยกับฝรั่งไป speak กันใหญ่เลยภาษาปากีสอ่ะ ตอนนี้ครับนี่ผมอยู่หน้าบูธ GEIL ฮะ หลายท่านน่าจะเคยใช้แรมของเขาอยู่ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ ไป ทางนี้ครับทางนี้ แม่เดี๋ยวนี้นะครับต้องบอกเลยฮะว่าประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยมันมันแน่นอนอยู่แล้วฮะทุกคนต้องการความแรงแต่ดีไซน์อะดิมันยิ่งไปกันใหญ่เลยฮะตรงนี้โอ้โหแต่ละอย่างนี่แข่งดีไซน์กันมากเลยครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ ASUS ในงาน COMPUTEX TAIPEI 2012 นะครับ ASUS ปีนี้จัดทุกอย่างมาเต็มที่เลยฮะไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กรวมถึงตั้งแต่ตัวของ อาร์ โอ จี Series ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันเลยดีกว่าครับผมตามมาเลยครับ หลังจากที่ดูในส่วนของโน้ตบุ๊ก ASUS ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูส่วนของ อาร์ โอ จี กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งปีนี้ ASUS อาร์ โอ จี จัดเต็มจริงครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Maximus ไฟว์ Extreme นะครับแล้วก็ตัวของ ASUS อาร์ โอ จี Notebook ด้วยรวมถึงตัว Component Desktop อย่าง Titan ซี จี นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะและนี่คือทั้งหมดของ อาร์ โอ จี Series Notebook ในปีนี้ครับ มากันที่บูธของ SilverStone ในปีนี้กันบ้างนะครับชื่อของ SilverStone ไม่ธรรมดาอยู่แล้วสำหรับใครเป็นแฟนของ SilverStone ก็คงห้ามพลาดแน่นอนกับบูธนี้นะฮะปีนี้เขาจะมีอะไรมาโชว์กันบ้างตามมากันเลยครับ ครับมาพบกับคุณหลุยส์สกอตนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับหน้าตีๆอย่างนี้เป็นคุณหลุยส์จากทาง SilverStone นั่นเองครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของ Chassis นะครับหรือ Casing นั่นเองครับมากันที่ตัวของ Raven Series นะครับซึ่ง SilverStone Raven เนี่ยก็เป็น ตัวเคส Chassis ที่มีความนิยมอย่างสูงในประเทศไทยนะครับหลายคนคงรู้จักกันดีซึ่ง Raven ในปีนี้เนี่ยได้มีการพัฒนาในส่วนของพัดลมด้านหน้านะครับซึ่งจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการดึงความร้อนจากตัวของ ซี พี ยู แล้วก็ตัวกราฟิกการ์ดนะครับ คุณหลุยส์ยังกระซิบมาบอกได้ว่า Raven ตัวนี้นี่ทำมาเพื่อให้มันเย็นจริงๆครับ มาดูในส่วนของ power supply กันบ้างนะครับ คุณหลุยเขาได้แนะนำผมในส่วนของ power supply ในรุ่น เอส เอฟ เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ฟังดูวัตต์อาจจะดูเล็กๆ แต่ว่าประสิทธิภาพเขาไม่เล็กเลยทีเดียวครับ เพราะได้รับการ Certify จากองค์กร แปดสิบ plus นะครับ ในระดับ Gold เลยทีเดียวนะครับ รวมถึงฟีเจอร์อย่าง Modular นะครับ ซึ่งสามารถถอดสายได้อย่าง หลาย space เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแม่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสำหรับ power supply รุ่นจิ๋วตัวนี้ กับ product ของ SilverStone ในปีนี้นะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวฮะ รูปแบบเคสหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช พี PC อะไรต่างๆ นี่ครบครันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะฮะ คุณนัทรออยู่ที่ TAIPEI วันวัน ต้องรีบไปแล้ว ไปแล้วครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บูธของ Wibtek นะฮะ เดี๋ยวในบูธจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ผมได้เดินชมบูธของทาง Wibtek กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้บริหารของทาง Wibtek กันสักหน่อยนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อประกรณ์พุทธิบุญสกุลนะครับจะเป็น
ครับผม
country ที่ดู country manager ที่ดูแลใน area ประเทศไทย แล้วก็พม่า แล้วก็ในแถบเอ่อเวียดนาม ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นโรงงานผู้ผลิตเมนบอร์ด
อ๋อผลิตเมนบอร์ดเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งในงานโรงงานที่ผลิตเมนบอร์ดนี่คือเราทำเป็นส่วนของ โอ อี เอ็ม ให้กับในแบรนด์ที่จีน เป็น โอ ดี เอ็ม ให้กับแบรนด์ในจีน
อ๋อ ครับ
นะครับ ในประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย เราก็เริ่มทำแบรนด์ของเราเองก็คือแบรนด์ Wibtek
อ๋อครับอ๋อ
รวมทั้งตัวไฮไลท์ตัวนี้ด้วยก็คือตัว
ครับ
Keyboard PC
อ่า
นะครับ หลายหลายคน
Keyboard PC
เห็นแล้วอาจจะ เอ๊ะ เราขาย Keyboard หรือเปล่า ไม่ใช่
ครับ
เราขายเป็น Keyboard PC หมายความว่าด้วยดีไซน์ด้วยหน้าตาที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็คือภายในเนี่ยสามารถที่จะใส่ ซี พี ยู ลงไป
ครับ
ใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ Memory แล้วก็ใส่ตัว
ครับ
ดี วี ดี Writer
อืม
เป็น PC เครื่องหนึ่งเลย
ครับ
เราสามารถที่จะนำไปต่อกับ แอล ซี ดี ที วี แอล ซี ดี Monitor Plasma อะไรก็ตามที่มีพอร์ต
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอหรือว่าในส่วนของที่เป็น
ครับ
ดี วี ไอ หรือว่า วี จี เอ ได้หมด
ครับ ตัวนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าไปบ้านเราเนี่ย ขายดีแน่นอน
ครับก็ครบครันนะครับสำหรับตัว component
ใช่ครับ
system ต่างๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลืออีกงานหนึ่งครับที่สำคัญมากๆเลย
พลาดไม่ได้
อ่า
เราจะไปเจอกับเรานัก overclock
โอ้โหจากทั่วทุกมุมโลก
ที่ไหนครับ
ที่บูธของ G.SKILL นะครับเราตัดภาพไปที่คุณซอนเลยดีกว่า
อ่า น้าซอนรออยู่ครับ
นะซอนรออยู่
ซอนคอนรออยู่ไปเจอเขาครับ
ไปกันเลยครับ
ชาวแก๊งเขา
ไป
ครับผม สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าบูธ G.SKILL นะครับ หลาย ๆ ท่านคงจะน่าน่าจะรู้จัก G.SKILL กันเป็นอย่างดีนะครับผม จะเห็นได้ว่าข้างหลังก็มีคนออคนมุงกันมากมายนะครับ เพราะว่าปีนี้ G.SKILL มีอะไรเด็ด ๆ มาให้ชมมากมายนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุบสถิติในระดับ World Record ซึ่งก็จะเห็นกันว่าบริเวณหน้าบูธนะครับมีนัก overclock ระดับโลกหลาย ๆ ท่าน แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันที่ไฮไลท์ในเรื่องของการ overclock นั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าในปีนี้ทาง G.SKILL ได้ขนผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ แรงๆ มาให้ทุกท่านได้เลือกใช้งานกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาตามมาเลยครับ
หลังจากที่พี่ซอนนะครับได้คุยกับทางคุณโอติสจากทาง G.SKILL เนี่ยเราก็ได้รับทราบถึงทิศทางของ G.SKILL ในปีนี้นะครับ ซึ่ง G.SKILL เนี่ยยังพัฒนาในส่วนของ Memory อย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นผู้ผลิต Memory หลายๆค่ายได้มีการพัฒนาในส่วนของ Product Line เอส เอส ดี กันมาบ้างแต่ G.SKILL เนี่ยยังมุ่งเน้นในส่วนของ Memory อย่างต่อเนื่องครับ นั่นทำให้ G.SKILL เนี่ย ยังครองใจตัวของ Overclocker จากทั่วโลกครับ ก็จุใจกันเลยนะฮะวันนี้
เรียกได้ว่าโอ้โหเต็มอิ่มเดินกันขาลาก
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
ตาล้าเลยทีเดียวครับ
ตาล้านะครับล้าเพราะอะไรฮะดูของคุณแน่ใจว่าดูของ
ดูของ ดูของนะฮะ ครับผม
นะครับสำหรับ COMPUTEX TAIPEI สองพันสิบสอง นะครับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนการเดินทางของเรานะครับเริ่มจากของ
ใช่ S Rock ครับ
ซี เอ็ม Network Intergroup ครับ
Deva Natural ครับ
G-View ครับ
Hardware House ครับ
Memory Today ครับผม
และ Thermaltake ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับที่ส่งเรามาถึง TAIPEI
ครับผม ไม่งั้นเรามาไม่ถึงครับ มาได้ครึ่งทางครับ
ครึ่งทางอยู่ไหนฮะ กลางมหาสมุทร
หมอชิดครับ
ไปหมอชิด
ฮะก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ
โอเค
สวัสดีครับ
พบกันใหม่ สวัสดีครับ